สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการ รีวิวเข้าโค้งการยูเทิร์นรถ สิ่งที่ต้องรักษาจากเพื่อนๆทางบ้านที่ ทักเข้ามานะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีที่ผมว่างได้ ทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ หนึ่งเลยครับ การเข้าโค้งครับ ถ้าโค้งประมาณนี้ยังโค้งแบบง่ายครับ เป็นโค้งแบบธรรมดาครับ ยังโค้งง่ายไม่ถึงกับโค้งหักศอกครับ ถ้าหักศอกก็จะลำบาก หรือโค้งในที่แคบครับ นั่นก็เป็นวิกฤตของผมเลยครับสำหรับคนตัวเล็ก สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ น้ำหนักประมาณ หกสิบ ครับ ถ้าโค้งโค้งใหญ่ๆ แบบตามโค้งถนนแบบโค้งแบบเล่นเข่าอะไรเงี้ยก็สบายครับ สบายมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่เพื่อนๆถามมาว่าเวลาคนขี่ฮาร์ลีย์ทำไมต้องชอบเปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟขอทางอะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับส่วนตัวผมก็ ถ้ามีรถกีดขวางด้านขวาที่แบบเขาวิ่งช้า ผมก็จะกระพริบไฟบอกทีสองทีครับ แล้วก็ผมก็จะเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อขอทำการแซงไปด้านด้านหน้าครับ เพื่อให้คนที่ขับด้านขวาเขาได้รู้ว่าเรากำลัง ขอใช้ถนนแซงครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับถึงโค้งยูเทิร์นครับ ที่เพื่อนๆต้องการครับนี่ครับค่อนข้างลำบากครับ บอกตามตรงเลยครับ ค่อนข้างลำบาก คนขาสั้นกับรถคันใหญ่ก็ประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกว่าลำบากครับ แต่ จุดศูนย์ถ่วงของรถ เขาทำมาดีครับ
ก็ตอนนี้เครื่องยนต์ก็กำลังพักการทำงานครับ เสียงก็เลยเหมือนเหมือนกับติดสูบเดียว ครับ เพราะว่าเราขี่มาแบบร้อนแบบไม่ได้พักเลยครับ ครับ นี่เปลี่ยน นี่ก็เสียงก็เปลี่ยนแล้วครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
เติมน้ำมันไปสามร้อยนะครับ น้ำมันเก่ามีอยู่ประมาณ เกือบจะครึ่งถัง ก็น้ำมันเก่ามีอยู่ประมาณจุดจุดนี้ครับ นะครับ แล้วก็เติมไป แล้วก็ มาถึงประมาณนี้สามร้อย แล้วก็ผมก็ไม่เติม ผมก็ขี่ตั้งแต่บางแสนจนมาถึงกรุงเทพเขตหนองจอกครับ ก็ปล่อยดูที่ว่ามันจะ เปลืองหรือมันจะประหยัด ก็สามร้อยก็โอเค กับน้ำมันที่มันค้างถังอยู่ กับทริป ครึ่งร้อยโล ไม่น่าจะถึงร้อยโล
ไม่แน่ใจนะครับ ก็ อัตราการวิ่งก็เหมือนเดิมครับ รถเดิมๆก็อาจจะมี อืดบ้าง แล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นรถปีเก่า ศูนย์เก้า แต่ก็วิ่งตามกฎหมายก็โอเคครับ ไม่เหนื่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามกฎหมายก็ไม่เหนื่อย นะครับ ก็ การดูแลรักษาก็ ก็ น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องจะมีราคาสูงหน่อย แล้วก็ยาง ยางครับ ยางหน้ายางหลังตามอายุการใช้งานครับ แล้วก็สอง เฮ้ย ไม่ใช่สองนี่ น้ำมันเครื่องหนึ่ง ยางสอง แล้วก็สายพานครับ สายพาน นี่ครับ นี่ครับ ตัวปัญหาหลักเลยครับ เมื่อผมได้รถมา ตอนที่ได้รถมาอาทิตย์กว่าๆ เอาไปขี่ ขี่กระชาก ปรากฏว่าสายพานขาดครับ สายพานขาด เราก็บอก ช่างที่ที่ที่เขาขายรถให้ผม <laughs> มาดู ช่างก็งงเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นก็ดึกแล้ว ด้วยความที่เราตื่นตระหนก จนช่างเขาก็รวนไป แล้วพอไปถึงร้านก็แกะกระเป๋าถอดกระเป๋าออกดู ปรากฏว่าสายพานขาด อ่า ก็เวลาขี่ก็อย่าขี่กระชากครับ เพราะว่าสายพานค่อนข้างจะเบาบางในการกระชาก ไม่เหมือนโซ่ครับ แต่ถ้าขี่ smooth ขี่ขี่แบบ ปกติ ทนครับ แล้วก็ให้ความนิ่ม เงียบ สำหรับการขับเคลื่อนด้วยสายพานครับ แล้วก็ ยางหนึ่ง น้ำมันเครื่องสอง สายพานสาม แล้วก็ ผ้าเบรกครับ ผ้าเบรก อันดับสี่ ผ้าเบรกที่เราต้องคอยดูแลรักษา ก็เหมือนกับรถยนต์ครับ ถ้าเบรกเสียงดังหน่อยหรือเบรกไม่ค่อยอยู่เราก็ก้ม ดูตรงที่จานมันได้ครับ ดูตรงที่จานมันนะครับ ว่ามันจะ บางหรือยัง มันหนาหรือยัง นี่ของผมก็บางเพียงพอใช้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ของเหลวทุกประการครับ เราก็ตรวจเช็คตามระยะ น้ำมันเบรกเราก็ดู ว่ามันยังเต็มกระปุกอยู่หรือเปล่านะครับ มันก็จะมีให้ดูครับนะครับ ว่าน้ำมันเบรกยังใสยัง ใช้ได้อยู่หรือเปล่า นะครับ การรักษาก็ไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ไม่ค่อยจุกจิก ถ้าเราไม่ไปแกะไม่อะไรมัน ใช้งานได้ยาวๆครับ แล้วก็ เออ ลืมไป แบต แบตเตอรี่ อันสุดท้ายครับ ที่เราต้องคอยดูแลตามระยะเวลามันครับ แล้วก็พูดถึง การใช้รถก็ ถ้าจอดนานเราก็ควรที่จะมีที่ชาร์จแบต ชาร์จแบตไว้บ้าง ว่าแบตมันอาจจะลง ลง ลงพื้น ไฟ ไฟในแบตนะครับ อาจจะลงพื้น แล้วก็ เราก็ ควรที่จะสตาร์ทอุ่นเครื่องไว้บ้าง หรือไม่งั้นก็ อาทิตย์สองอาทิตย์ ออกไปขี่บ้างเพื่อที่จะ ขยับยาง ไม่ให้ยางมันเป็นรอยจอดครับ เดี๋ยวยางจะแข็ง เราก็ หาวันว่างไปขี่บ้างครับ ก็สำหรับคนที่จะ จะซื้อมาจอด แบบไม่ค่อยมีเวลาขี่แต่ชอบก็นั่นแหละครับ ก็หาเวลาว่างไปอุ่นเครื่องบ้างครับ ขี่บ้าง อย่างผมผมก็ อ่า ต้นทุนมันน้อยครับ อยากมีอยากได้ ผมก็ซื้อมาจอด ก็เวลาหยุดขายของผมก็เอาไปขี่ ของแต่งผมก็ยัง ไม่มีอะไรลงเลยครับ เพราะว่า อะไหล่ของ Harley ค่อนข้างจะแพงครับ แล้ว อ่า ที่แพงนี่ หมายถึงตัวผมนะครับ ว่าผมมันต้นทุนมันน้อย ผมก็เลยคิดว่า อะไหล่ของ Harley แพงครับ แต่สำหรับคนที่ที่มีแล้วเขาก็คิดว่า เออ มันก็ไม่แพงพอซื้อได้ แต่สำหรับผมผมคิดว่าแพง เพราะว่า ของแต่ละชิ้นมันก็ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ใช่พันขึ้นเลย มันเป็นสองสามพันขึ้นเลย ชิ้น ชิ้น ชิ้นหนึ่งนะ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มี ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ก็นึกอะไร <laughs> ไม่ค่อยออก ก็จะบอกกับเพื่อนๆว่า ในความรู้สึกในความที่ผมเป็นเจ้าของ Harley ครั้งแรกแล้วก็คันแรก ผมก็รู้สึกว่าการ service หรืออะไร รวมถึงตัวรถก็ค่อนข้างจะมีราคาที่แพงครับ ยิ่งเฉพาะอะไหล่ ผมก็ตอนนี้ก็ได้มาก็จอด แล้วก็อยากขี่จริงๆก็ก็ค่อยขี่ ขี่ก็เพื่อบำ บำรุงรถ ก็คือให้น้ำมันเครื่องมันได้หมุนเวียน แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันในถังบ้าง แล้วก็ขยับยางบ้างก็แค่นั้นครับ แต่ถ้าจะขี่เที่ยวขี่อะไรมันต้องหลายๆเดือนหน่อย เพราะว่าด้วยการที่ ต้นทุนเรามันมันมีน้อยมันไม่เหมือนคนอื่นครับ ก็ก็อยากครอบครอง แต่ก็ยังไม่ค่อยเน้นเที่ยวเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็แอบไปเที่ยวมาที่บางแสนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมีอะไรที่จะสงสัยสอบสอบถามกันได้นะครับ ก็เม้นมาคุยกันได้ครับ ผมจะถ้าผม ว่างผมก็จะไปหาข้อมูลมาตอบเพื่อนๆครับว่า รถ Street Glide เนี่ยใช้ยังไงข้อบกพร่องมันยังไงข้อดีมันยังไงเงี้ยครับเดี๋ยวเราก็มาคุยกัน ไปก่อนนะครับเพื่อนบ๊ายบาย นะครับ